สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพริกล้านเม็ด กับผมนะครับดรโก้ธีรศักดิ์พานุจริยาครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่แถวสุขุมวิทเขาบอกว่าที่นี่เก๋ที่นี่เลิศที่นี่แบบว่าควรจะมาต้องเช็คอินแน่นอน อยู่ระหว่างนะครับสุขุมวิท 21 กับ 23 ถ้ามุ่งหน้ามาจากเทอร์มินอล 21 ก็คือข้ามแยกมาชิดซ้ายทันทีเนี่ยเราจะเห็นป้ายนี้นะ เป็นแบบว่าซอยอยู่ แต่ไม่ใช่เป็นซอยแต่อยู่ระหว่างก่อนถึง 23 นี่เลย The Continent นะครับ Bangkok Hotel นี่เลย เอาเป็นว่าที่นี่เก๋ยังไง แล้วก็นัดใครมาบ้างที่จะมาแบบเฉลิมฉลอง celebrate บนยอดตึก ความหรูหราความเลิศ ตามมาเลยจ้ะ ตามมาเลยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่า โรงแรมแบบหรูหราดูคลาสสิกดู cozy มากเลยนะ เหมือนเพื่อนคนหนึ่งมาแล้วค่ะ พี่แก Hello
Chinese also missing and everyone.
Sasha, nice to meet you.
Nice to meet you. How are you?
Mr. Sasha นะคะเป็นแบบว่า ผู้บริหารที่นี่นะคะ โรงแรม หน้าเหมือนแบรดพิตนะ Hello, how are you? You look like a Brad Pitt.
Yeah, <laughs> not really, but okay, maybe.
Handsome, long time I know you before.
Thank you, thank you.
Have to say anything? Well, warmly welcome.
Welcome to the Continent Hotel, and hopefully we can see you here. We have Bangkok Heights. It's a rooftop sky restaurant and an Italian restaurant.
Oh.
So maybe if you're around in Asok, come over.
อ่าฮะพูดไทยไหม Can you speak Thai?
พูดไทยได้ไม่มีปัญหา
<laughs> พูดภาษาไทยด้วย
ถ้ามีเวลาถ้าอยู่ที่อโศกนะผมเราที่โรงแรมมันมีสกายเนาะที่ชั้น31นะครับ ถ้ามีเวลาเชิญครับมาได้นะครับ
โอเค ขอบคุณนะครับ ตกลงชั้นอะไร ตกลงโรงแรมเรานี่ชั้นเท่าไหร่นะ
39
39แต่31ขึ้นไป
ว่า
เป็นห้องนอนเหรอ
ไม่ใช่ห้อง
ตอนนี้บาร์อยู่
อ๋อจะไปเป็นบาร์ อุ๊ยเสียงแวบๆเสียงใคร
31กับ 39มันมีร้านอาหาร
ไม่รู้ พี่เขาบอกว่า31ถึง 39 ค่ะ
คุณโอ๋ภักจิราก็มาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นการรวมตัวเลยหลายนางมาก จะเป็นนางไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยๆเช็คอินนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ย
มีแต่นางแก่ทั้งนั้นเลย
บ้านเรารุ่นคลาสสิกก็โรงแรมเขาในเครือเขาอีกโรงแรมหนึ่งเขามิสแกรนด์ไง
เออ เออ ใช่เขาบอกอยู่ว่าตรงนี้
นี่มิสแกรนด์มัมไง อีกวงนึงเป็นมิสแกรนด์มัมค่ะ
มิสแกรนด์มัม เขาบอกอีกโรงแรมหนึ่งเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ เปิดหน่อยค่ะ ว้ายเป็นไงบ้างคะมาม่ามิเน
อุ้ยห้องดีมากเลยค่ะ
่ ค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะ
ก็เป็นแบบว่า girl talk เมาซี่
อุ้ย girl talk อุ้ยแต่ห้องใหญ่โตโอฬารมากเลยห้องเนี้ย มาม่ามิเน่ดูสิ
เป็นยังไงคะ
นี่ welcome
เป็นแบบ welcome
มิเน่อยู่นี่แล้วมาม่าอยู่ไหนคะอ๋อมาม่าอยู่
มาม่าอยู่นี่ค่ะ
นี่มาดามฮาน่าค่
มาดาม
มาดามดูวิวเมืองอยู่
ะ ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราแต่งตัวกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปทานอาหารข้างบนดีกว่านะคะ
แต่งรอแล้วค่ะเนี่ยแต่งแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะกูยังไม่ได้แต่ง เดินมาถึงชั้นบนนะคะ โอ้โหหรูหราแล้วก็ดูแบบ Exclusive มากๆเลย มาชมห้องกันดีกว่านะ Come on ว้าว ชอบตรงของกินนี่แหละรู้ใจมากเลยมีแซลมอน มีของกินทุกอย่าง โอ้โห วิวนี่ช็อกเลยค่ะ วิวแบบว่า นึกว่านอนอยู่บนท้องฟ้า นี่คือกรุงเทพมหานคร นี่ในโครงการของเขานี่แบบว่าที่เป็นหนึ่งในโรงแรมมิสแกรนด์ก็มาพักนะมิสแกรนด์อยู่อีกโรงแรมหนึ่งซอย39ส่วนมิสแกรนด์มัมจะมาอยู่อีกโรงแรมหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวรีบแต่งตัวก่อนนะเดี๋ยวแต่งตัวขึ้นไปข้างบนไปประชันกับพวกนางเดี๋ยวพวกนางจะแบบว่าหาว่าเรา drop ไปละ
สวัสดีค่ะ
รถมารับแล้วเหรอคะ
<laughs>
รถอยู่ตรงไหนคะ ตอนนี้เราอยู่ใจกลางแบบว่ากรุงเทพมหานครนะคะ อยู่บนชั้น 37 ที่โรงแรม The Continent ต้องบอกว่าวิวนี่คือสุดลูกหูลูกตา มองไปที่แบบ โอ๊ย ไร้จุดหมายที่แบบประทัดด้วยสายตา เราอยู่ตรงแบบว่าโซนที่เป็นสระว่ายน้ำนะคะ คือปกติเนี่ย ใครจะมาจัดอีเวนต์ก็สามารถมาจัดตรงนี้ได้ แต่ข้างบน 38 จะเป็นบาร์ แต่ส่วนห้องอาหารที่เราจะไปทานเนี่ย รถโรงพยาบาลเรียกเลยค่ะ <laughs> อยู่ชั้น 39 นะคะ ใครอยากรู้ว่ามีใครมาบ้าง แล้ววันนี้ทำไมถึงต้องมานั่งมารับประทานอาหารไก่อยู่ที่นี่นะคะ ตาม มาช่ามาเลยค่ะ ที่สุดขอบฟ้า หัวใจเราเรียกร้องโลกใหม่ อ้าวไม่เปิดละอ๋อเปิดยังโอเค ว้าว ถึงชั้น 38 นะครับ เก๋ไก่มาก Good evening ladies and gentlemen โอ้โห นี่โอ้โห มีเสียงเช็คต้อนรับเลย นี่เลยค่ะ Welcome home นะคะ พี่ส้มโอนะคะ กลับมาเมืองไทยค่ะ วันนี้จัดปาร์ตี้เพื่อพี่ส้มโอเลยนะคะเนี่ย ดูสิคะ อยู่กับคุณโอภักจิลานะคะ คุณฮาน่าทัศนาวลัยนะคะ มาม่ามิเนนะคะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่แบบว่าจัดงานต้อนรับให้ค่ะขอบคุณพี่โก้มากนะคะ
พี่ส้มโอสวยมาก
ที่แบบว่าเป็นโต๊ะโหใหญ่ค่ะ
โอ้ยพี่ส้มโอสวยมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ นี่แล้วก็มีพี่อ้อด้วยนะคะ พี่อ้อค่ะแล้วปอป้อยังไงคะ
ปอป้อบอก15 นาทีค่ะ
ขับเลย
อ๋อโอเค
อ๋อเหรอ เห็นไหมบอกแล้วขับเลย
นี่
ถ้าไม่ระวังอ่ะ
เอา เดี๋ยวเราจะมาทานอาหารกันนะคะ ว่าเป็นไงค่ะ อันนี้เมนูอะไรคะ
หันุมานถวาย
น้ำส้มโออาชิมค่ะเป็นยังไงคะ
น้ำส้มโอ
น้ำส้มโอนะคะกินกันเองแล้วนะคะ นะคะ
ตอนหลับกินส้มโอก็ทานน้ำส้มโอ
น้ำส้มโอค่ะอ่ะแล้วพี่ส้มโอล่ะคะกินอะไรคะ
อันนี้เฮนริก
เฮนดริกนะคะ
gin and tonic ค่ะ
ค่ะเป็นรูปลิงนะคะ
อันนี้ก็ water
Water
ของพี่โออยู่ไหนอะยังไม่มาเนี่ยค่ะของพี่ป้อนะคะพี่ป้อเนี่ยค่ะ
โค้กค่ะ
หนุมานถวายโค้ก ชอบนี่แหละ แล้วนี่อุ้ยอันนี้สวยอันนี้เป็นอะไรอะมงกุฎ
อันนี้เรียกว่า
มีมงกุฎดอกส้ม
พาหุรัต
เป็นการล้อม
พาหุรัต มงกุฎพาหุรัตเหรอ
นอนแอลกอฮอล์
สวยมีแบบว่าปิ่นมิชดา นอนแอลกอฮอล์นะคะแล้วของใคร ของมิเน่ไม่มานี่ของฉันดีกว่าของฉัน นี่ มหาเลดี้มหานครค่ะ
เลดี้มหานคร
ไม่ใช่เลดี้บานฉ่ำนะคะ นี่เป็นชุดแบบว่านี่ เขาตั้งเหมือนกับอะไรอ่ะ
อันนี้ก็หัวเขา
เขาตั้งเหมือนกับอันเนี้ยมี นี่เขาตั้งเหมือนกับ สถานีรถไฟฟ้า อันนี้เลดี้มหานคร
พอละ กินแบบนี้เขาใส่
อุ้ย รู้สึกว่าสาวเลยอ่ะ กินแล้วสาวขึ้นเลยอ่ะ
สาวแตกเลยเหรอคะ
แตกเหรอ
เลดี้มหานครเนี่ย
อ่ะโชว์นมบีบไงบีบ
กินแล้วแบบกินแล้วแบบ
แต่งตัวเหมือนอยู่ซอยนานาเลยอ่ะ
บ้าตรงนี้ใกล้กับซอยคาวบอยมากกว่า เลยเดินมาจากซอยคาวบอยค่ะ
ค่ะ
ชอบนักมวยก็ไม่บอก นี่สวยนะ
สวยจริง
เอ็นดูหัน
หันมานี่หันมานี่หันมานี่เอามวยไทยมาหาดิฉันสิคะ
นี่หันนักมวยไป
หันนักมวยไปหันนักมวยมาหาดิฉันค่ะ
อยู่นี่ค่ะแต่จะ
หันมาหากล้องสิคะหันมาหากล้อง
นี่
ไม่ค่ะ หันมวย
มวย
เพราะเมื่อกี้หัน
อ๋อมวยต้องอยู่ในนี้ถูกแล้ว
ใช่เพราะว่าหันแล้วมันจะบาน นี่เดี๋ยวชิมให้ดู
เลิศอร่อยไหมนักมวยอร่อยไหม ตายแล้ว
มิเนกริตนาฬิกาจูไตไทยแลนด์
โก้ธีรศักดิ์กรุงเทพมหานคร นี่ แล้วทำไม พักกีฬาดูแบบ
ไม่ได้มาเลยอ่ะโอ้สั่งก่อน
แล้วของ
ไว้
ไม่เขาแนะนำนี่ได้มา
ไหน นี่มาแล้วค่ะของคุณโอบพักจิรามาคนสุดท้าย Bangkok Heights ชื่อเดียวกับที่ร้านอาหารนะคะ
สวยอ่ะ
รสชาติมันคืออะไรคะ
ดีค่ะมันคือรู้สึกว่ามีแม่โขงแล้วก็ผสม
แม่โขง มันมีอะไรนะ แม่โขงเหรอ
ใช่ค่ะคุณเล่าแม่โขงตอนนี้เขาเป็นค็อกเทลระดับโลกนะเธอเธอไม่รู้หรอ
โอ้ตายแล้ว เหรอ แล้วเธอจะถ่ายหรือเปล่าปฏิทินอ่ะ
แล้วก็ผสมไอ้เนี่ย เสาวรส
อ๋อ อันนี้คืออะไรคะ เมี่ยงหอยเชลล์ไว้ หอยมีควัน อะไรครับเนี่ย
คือซี่โครงหมูค่ะ
ซี่โครงหมู ว้าว อันนี้เป็นซุปหางวัวนะครับ
ซุปหางวัวเหรอคะ
ไฟอันนี้ช่วยอะไรบ้างไหมครับ หรือว่าเป็นแค่การตกแต่ง
เป็นเพื่อความสวยงามแล้วก็เพิ่มความ
เปิดให้หน่อยได้ไหมครับ
นี่อะไรซุปหางวัว
ว้าว
ซุปหางวัวค่ะ
ซุปหางวัวค่ะ ปลาเก๋าเลยนะจ๊ะ
เก๋านึ่งโฟมขิงค่ะ
โฟมขิงอ้าวเป็นยังไงเนี่ย ว้าวอู้น่าทานมากเลยอ่ะ
จริง
จริงแล้วมุมนี้นะครับมุมนี้เป็นเมี่ยงซีฟู้ดอู้ยอาหารดีๆเลยอะค่ะน่ารับประทานมาก แล้วก็ทานมีเครื่องเคียงตรงนี้ด้วยนะคะ ว้าว กินมากเลยอ่ะอันนี้คืออะไรคะ
ผัดไทยกุ้งแม่น้
จุกไหมคะไม่แน่
จุกเลยค่ะ
จุกมากเลยพี่โอ๋ครับเป็นไงครับวันนี้
ดีค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
ฮะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มางานต้อนรับกลับบ้าน
ค่ะพี่ส้มโอนะคะ
อันนี้
นี่ค่ะน้องตั้งโอค่ะ
ส้มโอ
เพิ่งมานะคะต้องบอกว่าส้มโอนะคะเป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็แบบว่าไม่เหลือค่ะกินทุกอย่างเลย บอกได้เลยนะคะว่า happy มากฟินมากบรรยากาศดีแล้วก็ยิ่งมาทานกับเพื่อนที่รักๆด้วย ก็รู้สึกว่ามันอร่อยเป็นสองเท่าค่ะ
แล้วทำไมพี่โก้ถึงต้องเลือกร้านนี้ด้วยคะ
ก็เพราะว่า ร้านนี้เขาแบบมีชื่อเสียงในเรื่องของแบบว่าอาหารเก๋ๆค็อกเทลดีๆก็อยากจะมาแบบมาร้านดีๆ เพื่อเพื่อนรักที่กลับมาฝรั่งเศส นะคะ
แล้วได้นอนด้วย
อันนี้คือรวมถึงการเรียนต้อนรับและเลี้ยงส่งเลยถ้ากลับที่นี่
เนอะเรามีที่พักด้วยอ่ะ
นอนด้วย
ให้นอน4 อาทิตย์ที่อยู่เมืองไทยเลยเก๋มาก
ใช่
เพื่อนคนนี้
ให้เพื่อนคนนี้นอนเลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาให้
พริกป่น
สนับสนุนมิสแกรนด์ด้วยนะมิสแกรนด์นอนอีกโรงแรมหนึ่งแต่เขาบอกว่าพอมิสแกรนด์มัมมาก็ให้มาอยู่โรงแรมนี้
Grandma มิส
แกรนด์มัมนะคะ
Grandma
คุณแม่มิสแกรนด์อีกทีนึงค่ะ
แล้วนี่แบบว่ามาสิทธิพิเศษได้นั่งโต๊ะวิวสวยมากเลยนะคะ
วีลแชร์เหรอคะ
อันนี้จองเอาไว้
ถ่ายพี่เนบ้าง
อันนี้จองเอาไว้ประมาณ2 เดือนครึ่ง
ใส่เซ็กซี่มาม่าบ้างสิเดี๋ยวเซ็กซี่มาม่าบ้าง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ได้ค่ะเอา
นี่ค่ะ อันนี้นะคะมิสแกรนด์มัมนะคะ
มิสแกรนด์
แล้วมิเน่ล่ะคะเป็นยังไงคะ
วิวสวย
อุ๊ยสวย
มากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกนะแขก VIP ที่ได้รับเชิญมางานของ Grandmom ของเราในวันนี้
ดี
ขอบคุณสถานที่กับอาหารอร่อยอร่อยพร้อมกับค็อกเทลเก๋ๆนะคะ วันนี้โดนค็อกเทลไป3แบบนะคะ
เออ
ตั้งแต่ boxing แล้วก็ sex on the train นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
มวยไทย
มวยไทย boxing ไง
ค่ะ
อ๋อ boxing
เออ
วันหลังแบบว่าถ้าเกิดมีปาร์ตี้อะไรก็อยากจะพาเพื่อนๆมาที่นี่กันอีกนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ เลิศมาก กรุงเทพเมืองฟ้าอมรนะคะ ดูสิคะ360 สวยมากค่ะ คุณโอ๋ไม่พูดเลยค่ะ กินอย่างเดียว
ค่ะไม่มีอะไรจะกล่าวค่ะมีไปหมดทุกอย่าง ที่กินกับเพื่อนที่รู้ใจค่ะแล้วแบบพูดไม่ออกเลยจริงๆกันดีไปหมดเลยอ่ะ
ว้าว เมนูอะไรคะกำลังใจเยอะมากเลยอ่ะ เมนูอะไรคะ hot ball อู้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 ราดบนหัวคนเสื้อเขียวเลยค่ะ
อะไรไฟ
เดี๋ยวว้าว ปิดแฟลช
ปิดแฟลชปิดแฟลชมันไม่เห็นไฟ
โอ้ นี่ค่ะ เลิศ จิตเต็มที่เลยนะจิต กินเผื่อลูกด้วยนะ นะคะ หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารกันเรียบร้อย นี่คือการรวมตัวปลากระป๋องนะคะ อยู่ในห้องกันนี้ไม่ยอมเลิกลาค่ะ เราไม่ยอมเลิกลาเราจะอยู่กันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเช้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราก็จะอยู่กันไปนะคะ
ไม่เจอวิ
เอา welcome พี่ส้มหน่อยค่ะ
เหมือนจะไม่สบายเลยหน้าแดงแดงอ่ะ
ทำไมทำอะไรไม่ดูไม่จริงใจเลยวะ
อีกละ
ทำไมฉันเป็นคนทำอะไรแล้วดูไม่จริงใจอ่ะ
เพราะเธอ fake ไง
รักไม่ใช่ภูผา
ระวังระวังโดนเพราะว่าตรงนี้ไม่มี
ใหญ่
แบบเนอะฮาน่าเนอะบอกว่าตอนที่พี่โก้อยู่ในห้องนั้นเรายังได้ยินเสียง
ลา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 
นี่ค่ะ เซ็กซี่มาม่านะคะ ค่ะ มาม่ามิเน่ค่ะ
และ
เออ
ใครเขาก็รู้แล้วก็สนิท
นี่เออ อันนี้เยี่ยกว่าอะจบอย่างนี้
ตื่นได้แล้วครับ ไปกินข้าว อ่ะ ไปได้แล้ว
โอ้โห กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว
10 โมงจะครึ่งแล้ว
อุ้ย breakfast หมด11 โมง
ไป
ห้องดูดีหรือเปล่า อืม
อืม
ฉันอยู่ไหนอ่ะ
ไปเร็ว
นี่เลยดีกว่านะคะ breakfast ของที่นี่ต้องบอกว่าเนืองแน่นมาก น่ารับประทานมากเลย เราจะมาเริ่มต้นจากซุ้มสลัดก่อน นี่ แล้วมาต่อที่นี่ครัวซองน่าทานมาก ครัวซองโอ้โห แล้วมันแยม มีแยมด้วย แยมสตรอเบอรี่ หรือว่าจะเป็นแบบว่าบลูเบอรี่ แล้วก็เนยหน่อย ไปดูวิวสวยๆกันค่ะ ตัว Good morning มีสลัดก็เป็นแบบว่าคอนเฟลกนะคะหรือซีเรียลตอนเช้า ดูสิ ทานเหมือนแบบอาหารที่แบบว่าเพิ่งได้แบบ มื้อแรกยามเช้าหลังจากได้ตำแหน่ง ก็ดีใจมากเลยที่วันนี้ได้มาที่โรงแรม The Continent